สวัสดีครับ ผมชื่อการนะครับ ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยว แต่การท่องเที่ยวของผม ก็มักจะเป็นการเที่ยวในต่างประเทศ หรือสถานที่ทั่วๆไป ที่ไม่ต้องลำบาก หรือผจญภัยอะไรมากนัก จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ด้วยความที่ผม อยากทดลองก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง อยากทดลองทำอะไรใหม่ๆ จึงทำให้ผมได้เลือกป่าแห่งหนึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวในครั้งนี้ ซึ่งผลลัพธ์ของมัน ก็ได้ทำให้ผม ต้องจดจำมันอย่างไม่มีวันลืม เรื่องราวของผม ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ในตอนนั้น ผมก็ได้นั่งสังสรรค์อยู่กับกลุ่มของเพื่อนๆที่จบมาจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน ซึ่งในวันนั้น พวกเราก็พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆ ทั้งการใช้ชีวิต หน้าที่การงาน รวมไปถึงงานอดิเรกและการท่องเที่ยวของแต่ละคน ซึ่งทุกคนต่างก็เล่าเรื่องของตัวเองให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟัง จนกระทั่ง ก็ได้วนมาถึงเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งของผม มันชื่อว่าไอ้บัง ไอ้บังเป็นเพื่อนที่สนิทของผมคนหนึ่ง ซึ่งก็เคยทำโปรเจกต์ในสมัยเรียนด้วยกัน บังได้เล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังครับ ว่าตั้งแต่เรียนจบ มันก็ได้ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่ง ที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกับมัน ซึ่งพี่คนนั้นก็ชอบเที่ยวป่าเป็นชีวิตจิตใจ ทำให้มัน ก็ได้ถูกชวนไปเที่ยวป่าด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งการไปเที่ยวป่าในแต่ละครั้ง ก็จะจัดกันไปเป็นทริปๆมีพรานในพื้นที่เป็นผู้นำทาง แล้วก็จะนอนค้างอยู่ข้างในนั้น เป็นเวลา สามถึงสี่ คืน เพื่อออกล่าสัตว์และตั้งแคมป์อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟังจบ ผมก็รู้สึกสนใจขึ้นมาเลยนะครับ ว่าการเที่ยวแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และผมก็ไม่เคยทำมาก่อน หลังจากจบงานสังสรรค์ในคืนนั้น ผมก็ได้เข้าไปคุยส่วนตัวกับบังทันที ซึ่งทันทีที่ผมได้เข้าไปคุย มันก็ดีใจนะครับ ที่ผมได้สนใจในเรื่องที่มันเล่า เฮ้ยไอ้การ ถ้าเอ็งสนใจ สิ้นเดือนนี้เลยไหมวะ เดี๋ยวข้านัดพราน นัดพี่ๆ แล้วเราลองไปลุยกันสักตั้ง เฮ้ย เร็วไปเปล่าวะ ข้ายังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ปืนก็ยังไม่มี ยิงก็ไม่เป็น ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน ขอแค่มีใจ ปืนข้ามีให้ยืม ยิงก็ยิงเหมือนตอนเรียนรอดอนั่นแหละ สบายๆเลยเพื่อน หลังจากวันนั้น ผมก็รีบฟิตร่างกายเลยครับ แล้วก็ได้แต่นับวันรอที่จะไปเที่ยวป่ากับพวกพี่ๆของไอ้บัง จนกระทั่งวันนั้นก็มาถึงครับ บังได้นัดผมเอาไว้ที่บ้านของมัน ก่อนจะขับรถออกไปด้วยกันในตอนเช้า และเมื่อขับไปได้สักระยะหนึ่ง ไอ้บังมันก็ได้บอกกับผมครับ งานนี้เราต้องลุยกันเองแล้วว่ะ ไม่มีใครว่างเลย พวกพี่ๆเขาติดงานกันหมด พรานแกก็ไม่สะดวก เอา้า แล้วจะไหวเหรอวะ สบายมากเลยเพื่อน ข้าไปมาหกเจ็ดครั้งแล้ว ป่าตรงนี้เป็นป่าโปร่ง ยังไงก็ไม่หลงแน่นอน สัตว์ก็ไม่ดุร้าย เต็มที่ก็แค่หมูป่า เออ งั้นก็อย่าไปตรงที่อันตรายมากก็แล้วกัน จากคำพูดของไอ้บัง ที่มันได้พยายามบอกผมว่าไม่เป็นอะไร แต่ด้วยความที่ผมเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ต้องยอมรับเลยครับ ว่าผมก็รู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งในช่วงบ่าย บังมันก็พาผมเข้าไปจอดรถที่ตีนเขาลูกหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นบริเวณที่บังมันได้เคยมาอยู่เป็นประจำ เพราะมีทั้งรอยล้อรถ กองไฟเก่าๆ แล้วก็ขยะที่เกิดจากมนุษย์ แล้วไอ้บังก็จัดเตรียมข้าวของ ทั้งอาวุธปืน อุปกรณ์สื่อสาร เข็มทิศ ของใช้ที่จำเป็น และก็ได้ส่งอาวุธปืนกระบอกหนึ่ง มาให้กับผม พวกเราก็เดินกันเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งป่าที่ว่ามันก็เป็นป่าโปร่งจริงๆครับ แถมยังมีเส้นทางเดินของมนุษย์ ที่ได้เปิดทางเอาไว้อยู่แล้ว ไอ้บัง แล้วเราไม่ต้องทำพิธี ไม่ต้องขอขมา ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอวะ ปกติพรานเขาก็ทำนะ แต่ข้าทำไม่เป็นวะ เอ็งเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอวะ หลังจากที่บังพูดจบ มันก็ได้เริ่มพาผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้สอนผมถึงวิธีการจำทางต่างๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับ ว่าผมก็จำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง จนกระทั่งพวกเราก็ได้เดินมาหลายชั่วโมง จนพวกเราก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็ได้นั่งพักลงที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง กินข้าวกันก่อน เดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนพักบนห้าง พวกพี่ๆกับพรานเขาทำเอาไว้ สบายๆเราไม่ต้องเหนื่อย บังได้บอกกับผมครับ แล้วก็นั่งพักกินข้าวกันสักพักหนึ่ง จนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มตกดิน แสงแดดกำลังเริ่มจะหมด บังมันก็ได้เอ่ยปากชวนผมครับ เออ เอ็งยังไม่ได้ลองยิงเลย ลองซ้อมหน่อยก็แล้วกัน เข้ามาไกลแล้ว ยิงได้แหละ หลังจากที่บังมันพูดจบ มันก็ได้สอนการใช้ปืนให้กับผม ตั้งแต่การเช็คลำกล้องปืน การใช้กระสุน การขึ้นลำ การปลดล็อกไกปืน การเล็งศูนย์หน้าและศูนย์หลัง แล้วมันก็ได้บอกให้ผม ได้ลองเล็งไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ผมได้ขึ้นลำปืนไรเฟิลกระบอกนั้นครับ แล้วก็เล็งไปที่ต้นไม้ใหญ่ตามที่มันบอก และในวินาทีนั้นเองครับ วินาทีที่ผมกำลังจะลั่นไก ผมก็เห็นเป็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง ได้เดินออกมาจากข้างหลังต้นไม้ ผมลั่นไกออกไปแล้วครับ พร้อมกับร่างของผู้ชายคนนั้น ที่ถูกกระสุนปืนยิงเข้าอย่างจัง และร่างนั้นก็ล้มลงกระแทกกับพื้นในทันที ผมอึ้งไปหมดเลยครับ ที่ผมได้ยิงคนตายต่อหน้าต่อตาแบบนั้น ผมได้หันกลับไปมองหน้ากับบัง ซึ่งบังมันก็ยิ้ม แล้วก็ตบมือ แล้วก็บอกว่าผมทำได้ดี ผมยิงได้แม่นแล้ว ไอ้บัง มึงตบมือทำไมวะ คนตายเลยนะเว้ย ฮะ คนตายอะไรวะ มึงไม่เห็นเหรอ โดนคนเต็มๆเลยนะเว้ย เฮ้ย คนอะไรของมึงวะไอ้การ บังได้เดินนำหน้าผมเข้าไปครับ โดยที่ผมก็ได้แต่ทำใจเอาไว้แล้ว ว่าจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆ แต่เมื่อผมได้เดินเข้าไปถึงครับ ตรงบริเวณต้นไม้ตรงนั้น มันก็ว่างเปล่าทั้งหมด มีแค่รอยกระสุนที่ผมได้ยิงไปเมื่อสักครู่ก็เท่านั้น มึงตื่นเต้นนะสิ ตาฝาดแล้วไอ้การเอ้ย ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยครับ แม้ว่าจะโล่งใจ แต่ก็ยังรู้สึกกังวลใจอยู่ไม่น้อย ที่ได้เห็นภาพที่น่าเหลือเชื่อแบบนั้น แล้วเราก็ได้ออกเดินทางกันต่อ เพื่อไปหาที่พัก ที่ไอ้บังมันได้บอกเอาไว้ ในคืนนั้น เราก็ได้ขึ้นไปพักกันบนห้าง โดยที่นั่งจิบชาร้อนๆ และรอเวลาที่สัตว์เดินผ่านไปผ่านมา จนกระทั่งในช่วงกลางดึก ผมก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเหมือนกับเสียงของสิ่งมีชีวิต ที่กำลังเดินอยู่ข้างล่าง ไอ้การ เตรียมปืนให้พร้อม ถ้ามันโผล่ออกมา มึงก็ยิงได้เลย บังได้บอกกับผมครับ ก่อนที่มันจะหยิบปืนขึ้นมาเช่นกัน แล้วก็เล็งไปที่เสียงเสียงนั้น จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปเกือบเกือบยี่สิบนาที ทุกอย่างมันก็เงียบสงบ ไม่มีวี่แววของสัตว์ตัวนั้น มีแต่เพียงเสียงนกเสียงแมลง ที่เป็นเพียงเสียงธรรมชาติของป่า ท่ามกลางความเงียบสงบ บังมันได้ยิงมั่วครับ มันได้หยิบปืนขึ้นมา แล้วก็สาดกระสุนไปทั่ว โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น จนผมที่นั่งอยู่ข้างๆกับมัน ก็ถึงกับหูอื้อเลยทีเดียวครับ ไอ้บัง มึงยิงอะไรวะ ฮ่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้ายิงมั่วน่ะ รอตั้งนาน แม่งไม่เห็นมีตัวอะไรออกมาสักที ในคืนนั้น พวกเราก็ตัดสินใจนอนเอาแรง และบังมันก็ได้บอกกับผมว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามลงจากห้างเป็นอันขาด และในวันพรุ่งนี้ ก็จะพาผมเดินลึกเข้าไปอีก ซึ่งก็น่าจะมีสัตว์เป็นจำนวนมากกว่า เพราะแถวๆนั้น มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ หรือที่เรียกกันว่า ดินโป่งนั่นเองครับ ในช่วงกลางดึก บังมันก็ล้มตัวลงนอน เอากระเป๋าเป้มาหนุนหัว แล้วก็หลับไป ซึ่งในตรงนี้เองแหละครับ ด้วยความที่ผมก็ยังรู้สึกกังวล แล้วก็รู้สึกแปลกที่ ทำให้ผมนอนไม่ค่อยจะหลับ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง แล้วผมก็ได้ยินเสียงเลยครับ มันเป็นเสียงเหมือนกับฝีเท้าของคน ได้กำลังเดินอยู่ข้างล่าง ผมพยายามลืมตาขึ้นมาดูครับ แต่ก็ไม่กล้าที่จะขยับตัวมาก ผมพยายามมองลงไปข้างล่าง แล้วผมก็ได้เห็นในสิ่งที่ทำให้ผมต้องขนลุก ผมเห็นเป็นเงาของมนุษย์ครับ มันเป็นเงาของมนุษย์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่กำลังเดินอยู่ข้างล่าง พวกมันมีด้วยกันทั้งหมดสามคน พวกมันทั้งเดินเข้าไปในพุ่มไม้ แล้วก็เดินออกมา เดินวนไปวนมาอยู่แบบนั้น แล้วก็มีสิ่งหนึ่งครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจ ว่าพวกมันไม่น่าจะใช่มนุษย์อย่างแน่นอน เพราะเมื่อผมได้เห็นพวกมันชัดขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เห็นเขี้ยวของพวกมัน พร้อมกับใบหน้าที่มีขนคล้ายกับลิง และมีดวงตาที่มีสีดำ ก่อนที่ร่างพวกนั้น มันจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด มันแปลกมากเลยนะครับ ที่สิ่งที่ผมเห็นเหล่านั้น มันมีร่างกายเหมือนกับมนุษย์ คืนนั้นทั้งคืน ผมก็ได้แต่นอนกอดอาวุธปืนของผมเอาไว้ แล้วก็เฝ้ามองแบบเงียบๆ ส่วนไอ้บัง ผมก็พยายามทั้งถีบ ทั้งพยายามหยิกขาของมัน แต่มันก็กลับนอนแน่นิ่ง เหมือนกับว่ามันไม่รู้สึกตัวอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งในรุ่งเช้า ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าผมนอนแทบไม่หลับเลยตลอดทั้งคืน จนกระทั่งไอ้บังได้ตื่นขึ้นมา และผมก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้มันฟัง แต่มันก็ได้บอกกับผมครับ ว่าให้ทำใจสบายๆ มันเคยมาตั้งหลายครั้งแล้ว ไม่มีอะไรน่ากลัว อย่าคิดมาก ยังไงการนอนอยู่ข้างบนนี้ ก็ปลอดภัยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงอะกังวลเกินไป เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปที่โป่งกัน แล้วเย็นๆเราก็เดินกลับมานอนกันบนห้างเหมือนเดิม ไอ้บังก็ได้พาผมเดินเข้าไปเรื่อยๆครับ โดยที่เส้นทางมันก็เริ่มรกขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดจากพระอาทิตย์ในตอนกลางวัน ก็เริ่มถูกบดบังด้วยป่าทึบ บรรยากาศรอบๆข้าง จากที่เคยปลอดโปร่ง มันก็เริ่มน่ากลัว และดูอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้บัง ใกล้ถึงยังวะ นี่ก็บ่ายแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปนอนที่เดิมไม่ทัน น่าจะอีกนิดนึงมั้ง เห็นพรานแกเคยบอก ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ข้าก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เอ้า ไอ้บัง มึงก็ไม่เคยมาเหรอ แล้วมึงกล้ามาได้ยังไงวะเนี่ย ผมเริ่มไม่สบอารมณ์แล้วครับ ที่บังมันทำสิ่งที่เสี่ยงอันตรายขนาดนั้น มันทั้งประมาท และทำอะไรไม่ยั้งคิดอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเวลาประมาณสี่โมงเย็น ไอ้บังมันก็พาผมไปถึงได้จริงๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น มันเป็นพื้นที่ดินโป่งที่มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่ง ซึ่งดินโป่งก็คือดินที่มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสัตว์ป่านะครับ และบริเวณดินเหล่านั้น ก็มักจะมีสัตว์ป่ามากมาย ที่จะออกมาหากิน เพื่อเสริมแร่ธาตุให้กับตัวเอง ตอนที่พวกเราไปถึง มันก็ไม่มีสัตว์อยู่เลยนะครับ แต่ก็พบว่าในบริเวณถัดไปเพียงไม่ไกลนัก มันก็ได้มีห้างที่ถูกสร้างเอาไว้อยู่ ซึ่งไอ้บังมันก็ได้บอกกับผม ว่ามันอยากจะซุ่มรอ แล้วก็ดักยิงสัตว์ในช่วงกลางคืน ซึ่งถึงตรงนี้ ผมก็เริ่มปวดหัวกับไอ้บังแล้วนะครับ ว่าถ้าหากนอนในป่าลึก แถมยังไม่รู้ว่าเป็นที่ของใคร มันก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นก็เป็นได้ คืนนี้เราค้างกันที่นี่แหละ เดี๋ยวรอดูดึกๆข้าว่ามีสัตว์ออกมาเพียบแน่นอน ไอ้บังได้บอกกับผมครับ ซึ่งผมก็จำใจต้องยอมรับ เพราะด้วยเวลาและเส้นทาง ถ้าหากจะเดินกลับออกไปตอนนี้ มันก็คงจะไม่ทันแน่ๆ ในคืนนั้น ผมกับไอ้บังก็ได้ซุ่มอยู่บนห้าง บริเวณข้างๆกับพื้นที่ดินโป่งตรงนั้น ซึ่งพวกเราก็รอกันอยู่สักพักหนึ่งครับ แล้วพวกเราก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงเหมือนกับสัตว์สองเท้า ที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่บริเวณแถวๆนั้น แล้วเวลาที่พวกเรารอคอยก็มาถึงครับ ผมได้เห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ได้เดินออกมาจากป่าทึบที่อยู่ข้างๆ ซึ่งลักษณะที่ผมเห็น มันคล้ายๆกับสัตว์สี่เท้าตัวใหญ่ แต่กลับเดินสองขาเหมือนกับมนุษย์ และมีนัยตาสะท้อนกับแสงจันทร์เป็นสีแดง ไอ้การ หมีควายตัวเบ้อเริ่มเลย ใช่แล้วครับ มันน่าจะเป็นหมีควายตัวใหญ่ ซึ่งผมก็เห็นมันก้มๆเงยๆ แล้วก็กินดินโป่งอยู่ตรงนั้น ยังไม่ทันที่ผมจะได้ตั้งตัวครับ ไอ้บังมันก็ได้ยิงปืนออกไปนัดหนึ่ง จนกระทั่งหมีตัวนั้น ก็ได้ล้มลง แล้วก็ดิ้นทุรนทุรายต่อหน้าต่อตาของผม ซึ่งถึงตรงนี้ ด้วยสถานการณ์ที่จำยอม จึงทำให้ตัวของผมเอง ก็ต้องเล็งปืนไปที่เดียวกับมัน ซึ่งในตรงนี้เองแหละครับ หลังจากที่สัตว์ตัวนั้นล้มลง ผมก็ได้เห็นแววตาสีแดงของสัตว์อีกหลายตัว ได้กำลังจะออกมาจากป่าทึบตรงนั้น ไอ้บัง ข้าไม่อยากยิงแล้วว่ะ ข้ารู้สึกใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้ เอ็งแน่ใจใช่ไหม ว่านั่นคือหมีควายจริงๆใช่แล้วครับ แม้ว่าไอ้บังจะบอกว่าสัตว์ที่มันยิงได้นั้น เป็นหมีควายตัวใหญ่ แต่จากที่ผมเห็นและรู้สึกได้ ผมก็กลับคิดว่า ลักษณะท่าทางของมัน ได้ดูคล้ายกับมนุษย์มากจนเกินไป ผมกับไอ้บังก็ได้นั่งซุ่มอยู่บนห้างนั้นครับ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง จนกระทั่งเราทั้งสองคน ก็เริ่มที่จะเคลิ้มหลับไป ไอ้การ ไอ้การ ตื่น เตรียมปืนเลย มึงได้ยิงแน่ๆคราวนี้ ไอ้บังได้เรียกผมครับ เพราะว่ามันได้ยินเสียงฝีเท้าของสิ่งมีชีวิต ที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่ข้างล่าง ถึงตอนนี้ ทั้งผมและไอ้บัง ต่างก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ จนกระทั่ง เจ้าของเสียงนั้น มันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับ ผมเห็นเป็นมนุษย์ครับ เป็นมนุษย์ที่มีลักษณะท่าทางเหมือนกับคนปกติ ได้เดินออกมาจากป่าทึบ แล้วก็มายืนอยู่เฉยๆ โดยมนุษย์ที่ผมเห็นนั้น มีลักษณะเป็นผู้ชายที่อายุประมาณสี่สิบ สวมเสื้อลายสก๊อตเก่าๆสีน้ำตาล ใส่กางเกงขายาวสีเทา พร้อมกับรองเท้าบูทสูงถึงหัวเข่า และในวินาทีนั้นเองครับ ผมก็เห็นผู้ชายคนนั้น ได้เงยหน้าขึ้นมาหาพวกเรา พร้อมกับดวงตาที่เป็นสีดำ แล้วผม ก็ได้พบกับเรื่องที่บีบหัวใจของผมที่สุดในชีวิต ไอ้บังที่นอนอยู่ข้างๆกันกับผม มันได้ลุกขึ้น แล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างทันที ไอ้บังได้กระโดดลงไปข้างล่างครับ จากความสูงประมาณ แปดถึงสิบ เมตร แต่ไอ้บังมันก็กลับไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ผมเห็นมันแค่ล้มลง แล้วก็ลุกขึ้น และก็วิ่งหนีเข้ามาในป่าได้แบบหน้าตาเฉย เมื่อผมตั้งสติได้ครับ ผมก็พบว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่างอีกแล้ว มีเพียงแค่ผมกับความมืด และเสียงบรรยากาศยามค่ำคืนเท่านั้น จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ แล้วผมก็ได้เห็นไอ้บัง ได้เดินออกมาจากพุ่มไม้ แล้วมันก็พูดกับผมครับ ไอ้การ กูกลับมาช่วยมึงแล้ว ลงมาสิ หลังจากที่มันได้พูดกับผมจบ มันก็เดินวนไปวนมา เดินไปรอบๆอยู่แบบนั้น แต่สิ่งที่แปลกครับ ผมได้เห็นแววตาของมัน ได้กลายเป็นสีดำทั้งหมด จนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่ง ไอ้บังมันก็ได้เดินหายกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง ผมอดทนครับ และยังจำคำสอนของไอ้บังได้เป็นอย่างดี ว่าถ้าหากมีคนเรียกชื่อ แล้วเราไม่มั่นใจว่าเป็นใคร ก็ห้ามขานรับ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามลงจากห้างเป็นอันขาด ตลอดคืนนั้นทั้งคืน ผมก็ได้เห็นไอ้บังเดินไปเดินมาหลายครั้ง บางครั้งมันก็มายืนมองอยู่นิ่งๆ เป็นเวลาหลายสิบนาที และบางครั้งมันก็เดินหายไปเฉยๆเป็นชั่วโมงชั่วโมง และเมื่อพระอาทิตย์เริ่มสว่าง จนกระทั่งผมได้ผ่านค่ำคืนที่ยาวนานมาได้ ผมจึงรีบลงจากห้างอันนั้น แล้วก็พยายามตะโกนเรียกหาไอ้บังทันที แต่ทุกอย่างท่ามกลางความเงียบสงบ มันก็มีเพียงแค่เสียงของผมเท่านั้น ผมจึงได้ตัดสินใจครับ ว่าผมควรจะเอาตัวเองให้รอดก่อน และเมื่อผมออกไปได้ ผมก็จะรีบพาคนกลับมาตามหาไอ้บังทันที ผมรีบหาทางออกจากป่าแห่งนั้นทันทีเลยครับ โดยที่ได้พยายามเดินออกมาตามเส้นทางเดิม ซึ่งก็ต้องบอกว่าโชคดีด้วยครับ ที่ผมยังพอจำเส้นทางได้อยู่ จนกระทั่งในช่วงเย็น ผมก็ได้ออกมาถึง ตรงบริเวณที่บังมาได้จอดรถเอาไว้ และผมก็ได้ขับรถของบัง เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ดินโป่งอีกแล้วเหรอ กล้าไปกันได้ยังไง เวลาเตือนก็ไม่เคยเชื่อกันเลย เจ้าหน้าที่ได้บ่นกับผม ด้วยความรู้สึกที่ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็วอตามเจ้าหน้าที่หลายๆคน ให้มาช่วยกันในตอนนั้น จนกระทั่งใช้เวลาสักพักหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็มากันครบ แล้วก็พากันขึ้นรถกระบะ ขับอ้อมไปอีกด้านหนึ่งของป่า ซึ่งต้องขออธิบายก่อนนะครับ ว่าเมื่อผมได้พยายามบอกพิกัดอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่ก็รู้จุดทันที แล้วก็พากันขับรถไปอีกฟากหนึ่ง เพื่อที่จะใช้เวลาเดินเท้าให้น้อยที่สุด จนกระทั่งมาถึงจุดจอดรถ พวกเราก็ใช้เวลาเดินกันไม่นานนัก แล้วก็เข้ามาถึงห้างตรงบริเวณดินโป่ง และเมื่อพวกเรามาถึงครับ สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นปืนกับเสื้อคลุมของไอ้บัง ได้กองอยู่บนพื้น ซึ่งตรงกับจุดที่มันได้กระโดดลงมา และสิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้นครับ เจ้าหน้าที่ได้บอกกับผมว่า มันไม่มีรอยเท้าของไอ้บัง ต่อจากจุดที่มันได้กระโดดลงมา มันมีแค่รอยเท้าของผม ในตอนที่เดินออกจากป่าเท่านั้น เรื่องใหญ่แล้วไอ้หนุ่ม ขอให้ไม่เป็นแบบที่พี่คิดก็แล้วกัน เจ้าหน้าที่ได้บอกกับผมครับ โดยที่ผมเองก็ยังงงๆอยู่เช่นกัน ซึ่งในคืนนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามเดินหาในบริเวณรอบๆโดยที่ไม่แตะต้องของไอ้บังเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะวางอาหารไว้จำนวนหนึ่ง แล้วก็รีบชวนกันกลับอย่างรวดเร็ว ในคืนนั้น ผมก็ได้ไปนอนที่ห้องพักหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ โดยที่ผมเองก็ได้จะเก็บความรู้สึกสงสัยเอาไว้อยู่มากมาย จนกระทั่งในรุ่งเช้า พวกเราก็ออกเดินทางกันอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้ หลังจากที่พวกเราไปถึงจุดจอดรถ เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ซึ่งดูท่าทางใจดีกว่าคนอื่น ก็ได้ทำพิธีอะไรบางอย่าง โดยการจุดธูปเก้าดอก กรีดมีดลงบนพื้น แล้วก็ทำอะไรสักอย่างกับใบไม้ ซึ่งในตรงนี้ ผมเองก็มองไม่เห็นนะครับ ก่อนจะหยิบเปลสนาม พร้อมกับผ้าดิบและสายสิญจน์ แล้วก็พากันเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว ไอ้หนุ่ม ถ้าเกิดอะไรขึ้น เอ็งจะรับไหวไหม เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้บอกกับผมครับ หลังจากที่ผมได้เห็นของที่นำเข้าไปด้วย แล้วก็บอกให้ผมเข้มแข็ง และเตรียมใจรับกับสิ่งที่กำลังจะได้เจอ ผมก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆครับ และเมื่อผมเข้าไปถึง สิ่งที่ผมได้เห็น มันก็ทำเอาผมแทบล้มทั้งยืน ผมเห็นร่างของไอ้บังครับ มันได้นอนกองอยู่กับพื้น ตรงบริเวณจุดที่มันได้กระโดดลงมา มันอยู่ในสภาพที่ขาหัก กระดูกโผล่ออกมาจากหัวเข่า แขนบิดเบี้ยวผิดรูป บังมันได้เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้นครับ เจ้าหน้าที่ได้บอกกับผมครับ ว่าบังน่าจะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก และมันก็ไม่ได้เดินไปมาแบบที่ผมเล่า มันอาจจะเป็นอาถรรพ์ของป่า ที่พวกเราเข้ามาโดยไม่ได้ขออนุญาต และไม่ได้ทำพิธีต่างๆให้ถูกต้อง จึงไม่ได้รับการคุ้มครองจากเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งถ้าฟังจากที่ผมเล่า เขาก็พยายามส่งสัญญาณเตือนมาแล้วหลายครั้ง แต่เราก็ไม่สนใจ ส่วนหมีควายที่ไอ้บังมันยิงได้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันเดินดูแล้วนะครับ แต่ก็พบว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงๆส่วนร่างที่เหมือนกับมนุษย์ ที่มีในตาสีดำ ที่มีหน้าเป็นขนเหมือนกับลิง ที่เดินวนไปวนมาอยู่ข้างล่าง รวมถึงร่างที่ผมเห็นเป็นไอ้บัง มันก็อาจจะเป็นเสือสมิง ที่มาวนเวียนเฝ้าตามกลิ่นของมนุษย์ ส่วนสาเหตุที่ไอ้บังได้กระโดดลงไป ก็อาจจะเป็นเพราะเสือสมิง หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของป่า ที่ต้องการเอาตัวของมันไปให้ได้ จึงได้สะกดให้ทำแบบนั้น จนในที่สุด กว่าจะพบร่างของมัน ก็ต้องมาทำพิธีเปิดป่าให้ถูกต้องสำหรับเรื่องราวทั้งหมด มันก็ไม่คุ้มกันเลยนะครับ กับความสนุกที่ได้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่คืน แต่กลับต้องจบลงด้วยความสูญเสียสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ